โอ้ โอ้ ดิ้นอยู่ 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 โอ้ ปะนะมะ โอ้ย โอ้ โอ้ จะเป็นปลากดนะครับเนาะ โอ้ มันแต่ ลากขึ้นมา ลากขึ้น สวัสดีครับ วันนี้ก็ว่างแหมแล้วนะครับ เด้อ จวนมาซ้ำหมายเก่านี่แหละครับ หมายน้ำท่วมค้างไว้นี่นะครับ อันนี้ก็ใจ๊เหยื่อสองอย่างเหมือนเดิมนะครับ มีเขียดกับเหยื่อลูกป๋านะครับ อันนี้รู้สึกน้ำจะเพิ่มขึ้นนะครับเนอะ ครับ น้ำขึ้นมาหน่อยละครับ แปลกเหมือนกันเฮ้ย ขึ้นมาได้จะไดนี่ โอ้ ในห้องนะ ฝนมันตกนะ แปลก โอเคครับ เราจะลุยหน้างานกันแล้วครับ จุดเดียวได้ปรากฏนี่น้ำมันขึ้นนะครับ นี่ นี่เป็นเหยื่อลูกป๋านะครับ เบ็ดเฮาก็ใจ๊ความยาว 150 เซน ขอเบอร์ 17 นะครับ ใส่แม่น้ำ ใส่เขียดกับป๋าสลับกันนะครับ จุดนี้ที่ป๋าตกนะครับ ปะ แต่จะลงไปละ แปลกเหมือนกันนะครับ ใส่ตรงขยับจุดไปหน่อยครับ น้ำขึ้นมาหน่อยแต่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฮ่องไม้ไล่ เดี๋ยวเขียดหย่อนไปสักตัวก่อนครับ ตัวนี้ป๋ากินดี น้ำเพิ่นขึ้นมาหน่อย ถางใส่มุ้งใหม่ มุ้งนี่ได้ปลาหลิมเฒ่านะครับนี่ มันหวั่นหญ้าเนาะ เพี้ยวดีๆ ตาย อันนี้มุ้งกบ มันต้องขยับมาใส่หลายเพศครับ เพี้ยว มาก็มาใส่เบ็ดครับ จริงนี่จัดว่าเป็นบ่อป๋าเปิ้น อ้อมใส่นะครับ ไงจัดงามครับ สุดยอด เขาเอาพอในนี่ครับ ขึ้นมาบ่ถึง โอ้ หย่อนเข้าโค้งนี่นะครับเนาะ หลังสุดท้าย นี่จะใช้เหยื่อเขียดนะครับ โอ้ ตี้ถ้ามันลงได้แถวนี้ ถ้ามันเดินได้งามขนาดนี้ อันนี้เขาใส่เบ็ดได้แค่ 28 หลังนะครับ หลังได้มัดมาสักกำ เอ้า เรียบร้อยครับ บ่บึดจะมาลุ้นกันพอ มันจะมีเรื่องแปลกๆ อย่างเกิดขึ้นเหมือนคลิปก่อนๆ นะครับ <laughs> ได้ปลาทราย ปลาเหี่ยตัว กบก็กินเบ็ด ดึงเบ็ดขึ้น ปลาตก บนฝั่งก็หลุด แล้วหายหามเจอ โอเคครับ หาปิ๊ก คือได้ติดไม้ติดมือ เอาไปขังห้องนะครับ เอากันกับกาบแก้วพอดี ดูรอบแรกก่อนนะครับ ผลงานเขาจะเป็นจะได้พ่อง จะได้ลุ้นกันก่อ โอ้ หลังแรกก็เหยื่อก็หมดแล้ว ลูกป๋านะครับ <coughs> ส่วนเขียดเขากางขาวยงๆ อยู่ ใส่สลับ เอาละ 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 ยังนี่ ปลายัง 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 เยี่ยมสวิง <laughs> สวิงครับ สวิง นี่เป็นปลากดก็ กดก็ โอ้ ปลากดเต้ โอ้โห ตัวเล็ก กด กินลูกปลาครับ นี่ เดี๋ยวมันผูกต้องไปให้กำนันซะหน่อยเถอะ เจ้าของสถานที่ <laughs> แกงส้ม จัดการก่อน นี่ ครับ ตัวมันโห นี่อยู่ จัดสามจุดนะครับ โอ้ ตัวงามเนอะ โอ้ กดเหลืองครับ หนึ่งตัวนะครับ เหยื่อลูกป๋าเข้าท่าอยู่ โอ้ จุดแม่น้ำนี่เขาใส่เขียดไว้หมด ติด เปิดสนิท เขียดเปลี่ยน นี่บ่ตันได้ครับ โอ้ เบ็ดหายนี่กำดินี่ ฮะ มุมใด จุดใด นี่มันจะกะ หายไปไหนเบ็ด หายไปไหนเบ็ด โอ้ จมน้ำไป โอ้โห นี่ ยังไง โอ้ ไหล โอ้ย ไหลติดเบ็ด โอ้ นี่มันลื่นก็ ใส่ถุง อย่าเครียด เดี๋ยวเนี่ย โอ้ โอ้ หมดไปมะ ได้กะ โอ้ ไหลเห็นกะ นะ ดึง เหยื่อเขียด มา มา อันนี้ อันนี้ นั้นจะได้กินแกงส้มปลากดได้ก่ะ น่าจะเป็นปลากดนะครับเนาะ โอ้ มันแต่ ลากขึ้นมา โอ้ อันนี้มันปอใหญ่ตัวใด ได้อยู่ สี่ห้าตัว แกงส้มครับ โอ้ มักปลาสลิดขนาด ปลาหนังติดดี เขียดมาทำงานแต่นะครับ ช่วงนี้ นี่เป็นรอบดึก โอ้ รอบนี้หลังสุดท้าย เขียดบ่กินเลยนะครับ กินแต่ลูกปลา ได้ปลากดสองตัว เอ้า เป็นหยังครับ เยี่ยนตัวเนาะ เดี๋ยวรอบสองเขาจะมาอยู่นะครับ เด้อ ดึกหน่อย สัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มครับ คอยติดตามรอบสอง <coughs> นี่มันเจออย่างแปลกๆ ก็เฮ้ย <laughs> แปลกเฮ้ย นี่เหยื่อเขียดเฮาทำงานเลย ได้กับเยี่ยนตัวเดียว ก็ลองคอแหมรอบนะครับ เด้อ รอบดึกนะครับ สัก 5 ทุ่ม 5 ทุ่มปลายนะครับเนาะ ว่าใจแหมรอบนะครับ เทื่อมันจะกี่ดึกนะครับ มา โอ้ ใจรอบดึกอะยัง ตำแล้วก็เลอะ ปลาลิม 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 ใจ ใจ โอ้ ตำ ตำ โอ้ โอ้ โอ้ย นี่ ก่อน ก่อน แล้วกัน โอ้ ต้องเหียกระสอบกันเลย มาแล้วรอบดึก ตัวนี้กินลูกปลานะครับ โอ้ ขนาด มันลื่นเกา กินรอบดึกเนอะ โอ้ เออ โอ้ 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 แม่น มันรอบดึก เหยื่อปลาสลิดนะครับ ตัวหมองาม หมองาม นี่ซื้อมาตั๋ว 2 บาทครับ ไปซื้อตี้อัน นี่ก็อันหนองหลวงนะครับ ขอเบ็ดต้องหมั่นเปลี่ยนนะครับเด้อ ของเก่ามันเริ่มเกี่ยวลูกป๋าบ่ได้ละ ว้าโธ่ มาแล้วเฮ้ย ตัวแรกเขา มีเหยื่อสองอย่างให้เลือกวันนี้ ตึงลูกป๋า ตึงอันเขียดครับ มาละ ตัวแรกครับผม สุดยอด โอเค หากินติดนะครับ รู้สึกว่าฟ้าจะแมบ เหยื่อก็บ่เปลืองเท่าใดนะครับ นั่งป๋าสาบฝนกะ โอ้โห นะครับเด้อ เพราะมันครั้งก่อนมา ตอนเจ๊ามาใจ๊ก็ฝนตกนะครับ นี่เขียดก็อยู่อย่างเก่านะครับ ถ่ายครับ เขียด โอ้ อยู่อย่างเก่าเขียด โอ้ย หนึ่งตัว ถูกไหมเจ้า พูดเป็นไดนะครับเนาะ ตัวเดียว นั่งใส่เบ็ด เหล็กกู้เฮกะ <laughs> ใส่ไป 28 นะครับ เดี๋ยวต้องเอาเข็ดใส่เพิ่มสักหลังนะครับ เป็น 29 เป็นเหล็กขี้นะครับเนาะ หลังแรกปิ๊กมาถึงรถ นี่ซิวเหมาะ กินดีได้หลังนี้นะ บ่ติดนะครับ เหยื่อหมดแล้ว ที่ลูกปลา รอบดึกนี้ได้มาตั๋วนะครับ เราจะปิ๊กก่อนเนาะครับเนาะ ผมเจ้าของรุ่นพอ ตอนนี้เสริมมาแล้วครับ หนึ่งหลัง แก้เคล็ดนะครับ 28 เป็นเลขคู่ ต้อง 29 โอเคครับ ผมไปเจ้าสัก 6 โมง 6 โมงปลายเขาปะกันนะครับ รุ่นความหล่อมนะครับ สมัยเก่า โอ้ ครับเจ้า นี่ครับ นี่หนองหางโป่งน้ำขึ้นมาหน่อยแล้วครับเด้อ โอ้ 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 เอาละเฮ้ย เอาละเฮ้ย หลังนี้ ดิ้นกระดึบกระดึบแล้วเด้อ โอ้ ปลากดนัก นี่มันแน่ใจว่าปลากดหรือปลาหยัง เหนียวไว้ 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 โอ้ ปลากดเนาะ โอ้ ปลากดน้อย เอา นั้นได้กินแกงส้มแล้วเด้อ กดน้อย โอ้ ป๋าอยู่ฮิมบ้านนี่ได้ครับ เกือบไปไก๋ เพราะข้ามป๋าไปเหีย นี่นะครับ ตัวแรกของเรา เจ้านี่ อ้าว มันครับเจ้า เบ็ดนี่เราได้ไปเปลี่ยนขอแล้วครับเด้อ โอ้ใจเบอร์17นะครับ แต่จะเปลี่ยนข้างเป็น16เพราะว่า เบอร์17มันบ่มีเอานี่จะได้นี่ หันแถวนวดพุ่น โอ้ โห ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ ดิ้นอยู่ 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 โอ้ปะนะมะ โอ้ยโอ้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  โอ้ โอ้ โอ้ค่อยค่อยค่อย เอามา โอ้ยดงปรากฏ โอ้ โอ้เบ็ดเนาะ กำจัดก่อน ต้นไหล เนี่ยเบ็ดลิ้วหมด โคตรจะชอบกิน ลิ้ว นี่จะได้นี่ โอ้ตัวจังงาม สั้นเลยนะใส่ถุง ตัวที่สองมาแล้วครับ นี่กันเนาะ กำลังไว้นี่ก่อน หมุนอยู่เนอ เหยื่อ ปลาสะเด็ด โอ้นี่ขมุกคุยุ โอ้ย โอ้ยติดไหม เหยื่อเขียด งามนักนะครับเขียด โอ้นี่ก็โดนกัด โอ้ย นี่จะได้นี่ โอ้คุยุนี่ คุยุนี่ โอ้โห ดิ้นอยู่ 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 ปลามันยัง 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 ดิ้นอยู่นะ ดิ้นอยู่นะ อุ้ย เบ็ดเกือบถอน โคตรเห็นหม้อ โอ้ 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 ไปกินจะได้น้ำเหลือ โอ้ สายเบ็ด มาถึงเก้า ถึงปลาย ปลากด ลงปลากด ตีเป่งๆ เลย โอ้ ปลากด โอ้ เห็นมาดกจ๋ำปุ้นนะ เมียก็ใจ๋เบ็ดของปุ้นแล้วก็ <laughs> หนูพระเจ้าแต่เจ้าว่ะ จ๋ำ ลูกป๋าทั้งนั้นนะครับนี่ เหยื่อ เดี๋ยวเบ็ด จะได้เปลี่ยนพอดีเบ็ด โอ้ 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 เอา มามีได้สามตั๋วแล้วครับ โอ้ น้ำขึ้นนัก โอ้ หลังนี้จะได้นี่ หลังนี้จะได้นี่ นี่ตั๋วก็ เห็นไหม จี้บุญบุญ โอ้ ติดสักกำ อันไหนก็บ่ติด ตัวนี้หมดแล้วครับ เหลือสองปุ้น โอ้ น้ำขึ้นเร็ว ฝนตกนะครับ เมื่อคืน ฟ้าฮ้องฟ้าผ่าขนาด เงียบเว้ย นี่เงียบเลยเฮ้ย มันจะได้เนี่ย ปลามาเข้าโค้งละ เอ้ย จะหา จะหา โอ้ โอ้ หัวเบ็ด ก็งัง ใหญ่พ่อง เดี๋ยว 2-3 วัน แก้มือกำ เปลี่ยนขอใหม่ก่อน โอ้ นี่จะได้นี่ ปื้นพุ่น เออ ช่วง 5 ทุ่มถึง 6 โมงเจ๊านี่ เฮาใจ๊เวลาเมินครับ ทิ้งช่วง โอ้ ฝั่งประเทศมีก๋านเคลื่อนไหวเลย กิ๋นก็เพราะกิ๋นแถวตังหน้านะ แล้วก็ขอ ฮะ เออ เข้าท่าก่อ ป๋ายังครับนะ โอ้ ป๋าขาวน้อย น้ำมันขึ้นเนาะ ขึ้นเร็วครับ ฝนก็ตกไปตกเหงาก็คืน ฟ้าผ่าต้มต่ำต้มต่ำ
ก็จะไปกรีดยางน่ะ
<laughs> ในกรีดยางนึกเอาเนาะ โอ้ สุดท้าย
ป๋าออกได้แล้วป๋าน้อยนะ
เนาะ ออกขนาดละ แปลกป๋ามันมากิ๋นเบ็ดเนาะ ก็ครับ ในแม่นอะ เขียดห้อยตะเยิงตะย่างน้ำท่วมหมดอะ <laughs> เป๋นป๋าน้อยนะครับเนาะ ป๋าขาว ป๋า แล้วก็สลาก สลากจีนเนาะ เอาละครับ หมดภารกิจละ ปลากดมันสามตั๋ว อ่ะ เจ้านี่ ป๋ากดครับ หนึ่ง สอง สามตั๋ว เอาใส่ลูกป๋านะครับ ส่วนมากจะเป็นปลากุดนะครับ มันจะกินเบ็ดเนาะ นี่ครับ ตัวงามงามอยู่ แกงใส่หน่อส้มครับ โอ้ โอเคนะครับ เจ้านี้ก็หอมปากหอมคอ คลิปนี้นะครับ มาซ้ำหมายเก่า วันนี้มันปอมีอย่างแปลกๆ จะได้ขอบคุณแฟนครับที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ เด้อ ครับ หวังว่าเดี๋ยวคงจะมาแก้ตั๋วมันอยู่นะครับ แต่ต้องเว้นไว้สัก 4-5 วันก่อนนะครับ ช่วงนี้มันหูฝนนะครับ ฝนมันพายุมันเข้า แต่คืนก็ฟ้าผ่าขนาดนักนะครับ ที่บ้าน โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาปะกันนะครับ จะได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บรรยากาศบ้านๆ โอเคครับผมครับ สวัสดีครับผม